เด็ดแฮงบ่ เออ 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 เฮ้ย อันลงให้แน่เด้อ 2,000 คูณ 2,000 เงินนั่น เงินกูมีได้เต็มกระเป๋านี่ เกิดเป็นยายซะมายากแฮงแท้ ยากนำแต่เงิน แต่คำแต่ละมื้อแล่นซ่องเซาะแซงแซะ แล่นหม่องหั้นหม่องนี่ เห็นอ้อมๆ บ้านนี่บ่แม่นหยังได้ หาแต่เงิน เงินนั่นมันก็อยู่แต่ในถุงเขาเจ้านั่นใด เขามีเต็มถุงเขาก็บ่ให้ จักสิเฮ็ดจั่งใดบาด เฮ็ดแบบใดจั่งสิได้เงินนำเขานั่นบาดนี้ อุ้ย คันว่าท้อก็บ่แม่นดอก แต่ว่ามันก็อยู่ในอาชีพนี้แหล้วเนาะ มันเป็นแบบนี้ล่ะ เป็นยายน่ะ มันเป็นจั่งซี้ เกิดเป็นมื้อแล่นไปเฮือนนั่นเฮือนนี่ ซอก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 อยู่ ก็เลยบ่ได้จักเฮือนแหมเงิน
แม่เฒ่า
แม่นหยัง
ขอเงินแหน่
อ่ะ เอาอีกแล้ว กูเฮงจ่มว่ากูไปหาเฮือนนั่นเฮือนนี่ก็บ่ได้อยู่เงินนั่นแหม
จั่งสิว่าบ่ได้
ก็มันบ่ให้นั่นเด้
บ่มีเลยบ่ จัก 20 จัก 30 40 50
บ่มี บ่มีนี่ ไปหามื้อนี้ก็ได้ บ่ได้หยังมานี่ มีแต่กุญแจรถนี่เต็มถุงอยู่นี่กับปากกา บ่มีเงิน ไปหาแล้วบ่ได้
เฒ่านี่คือโพดพายแท้ ลูกเขยขอส่ำนี้สิไปซื้อกับข้าวมาสู่กินก็บ่ได้
มึงสิไปซื้อกับข้าวว่าติ
สิไปซื้อกับข้าวแล้วเนาะ
กินหยังก็กินไปเป็นหยัง
เอ้า
อันแจ่วปลาแดกเฮ็ดไว้เต็มไหอยู่น่ะ
โอ้ย เจ้าสิมาขี้ถี่ขี้ถี่เรื่องอีหยังแนวนี้
โอ้ย บ่แม่นขี้ถี่ ก็ยังว่าของเฮามีอยู่แล้ว เฮาก็ต้องกิน แบบนั้น ประหยัดอะนะ ฮู้อยู่บ่ โอ้ย คำว่าประหยัดน่ะ
ประหยัดก็ฮู้อยู่ดอก
โอ้ย
โอ้ย
อันเว้านะ โอ้ย
ไผโทรมา
ผู้ใดล่ะโทรมาหา
โอ้ย
อะโหล หึ บ่ เด็ดแฮงบ่ เออ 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 เฮ้ย อันลงให้แน่เด้อ 2,000 คูณ 2,000 เด้อ เงินนั่น เงินกูมีได้เต็มกระเป๋านี่ เดี๋ยววางสายกูสิเอาไปให้เด้อ คันมันเด็ดเด็ดนั่น เอาโลด เอาโลด บ่ต้องเป็นห่วงนำเงินกู เออ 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 เอา เอา เอา
โอ้ย 2,000 คูณ 2,000 ขอ 30 บาท 50 บาท ไปซื้อกับข้าวมาให้กิน คือบ่ โอ้
โอ้ย บักอันนี้ ก็ยังว่าเลขกับซื้อกินมันคนละแนวได๋เดี๋ยวนี้ มึงสิมาอุ้ยมาอายอีหยังนำกูนั่นน่ะ
โอ้ย
กูนี่คนซื้อเลขเด้นี่ บ่แม่นคนซื้อกิน
โอ้ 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 โอ้ย บาดนี้แล้วสิเอาข้าวโรยเกลือให้กิน
โอ้ย
โพดคัก โอ้ย
กูบ่เป็นหยังใดเรื่องกับข้าวนั่นน่ะ กูบ่ได้ยากนำมันเด้ กูยากนำแต่เลขเท่านี้ตั๋ว แต่ละมื้อแต่ละเดือนมันมาน่ะ โอ้ ข้าวนั่นกูกินกับหยังกูก็กินได้ เลขกูบ่ได้ซื้อกูอยู่บ่ได้ มึงฮู้อยู่บ่ โอ้ บักอันนี้ จังกึมตั๋ว